สวัสดีครับ เนี่ยหาเรื่องไงพอฉันตกพร้อมก็มาหาเรื่อง เรามาอยู่กับดวงสุดท้ายคือ Paint the Town ของ LOONA นะครับผมซึ่ง
อืม
ในรายการเต็มเนี่ยก็คือจริงๆนางไม่ได้ขึ้นอยู่แล้วด้วยด้วยสถานการณ์โควิดใช่ไหมแต่แต่แต่
ความป่วย
แม่พระของเราคุณแทยอนนะนะคุณแทยอนเนี่ยก็บอกว่ามีเรื่องอยากจะปรึกษาทุกคนในในนี้ห้าคนอ่าว่า
อืม
ลูน่าเนี่ยเขาติดโควิดกัน แล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ใครอยากจะให้เกิด
อ่ะไม่มีใครอยากจะป่วยหรอกอืม
อืมใช่รู้แทยอนก็เลยถามว่าทุกคนให้ chance ไหมสำหรับลูน่าที่จะมีโอกาสได้ perform ในสิ่งที่เขาซ้อมกันมา
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันก็ต้อง to be fair ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มันจะไม่คะแนนจะมีสามส่วน จะมีคะแนนคนในห้องส่งคะแนนแฟน
อืม
global ที่แบบพวกยอดวิวยอดไลค์อะไรเงี้ยไอ้พวกนั้นน่ะ
โหวตโหวตอ่า
เขาจะขอตัดคะแนนในห้องส่งออก คือลูน่ายังมีสิทธิ์ได้คะแนนสองส่วนนั้นอยู่ as การที่เขาสามารถได้
อ่า อืม
perform แต่โอเค to be fair ทุกอย่างเนาะอย่างน้อยคือให้เขาได้โชว์อะไรพวกนี้แล้วทั้งหมดอีกห้าโมงก็บอกว่าเอาโอเคเห็นด้วยอยากให้อย่างน้อยเขาซ้อมมาแล้วให้ได้ทุกคนต้องเข้าใจอารมณ์เราก็ซ้อมกันมาหนักด้วยกันนะเนาะ
ถูกถูก ใช่คือ
อืม
คือได้ ได้ perform ในสิ่งที่เรา ทุ่มเท
อืม
เนาะอย่างน้อยได้ได้โอกาสในการ
ถูก
perform
อือฮึนั่นแหละเราก็เลยจะไปดู stage ของลูน่าในกันซึ่งเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยเขาใช้ stage คนละอันกับ Queendom หมายถึงว่า โครงสร้างอะ เห็นมาไม่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูก่อนละกันไม่รู้เป็นยังไงไปฮะ
อ่ะทีหลังใช่ไหม
ใช่อัดแยกกันพี่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาใช้ stage อื่นหรือเปล่า
มันไม่มีอีอุโมงค์อันนั้นอะ
ใช่แล้วก็ไม่มีทางขึ้นไปข้างบนด้วยอืม
แล้วมีหลุมด้วย
ซึ่งอันนั้นไม่มีเห็นไหม
อืม ว้าสวยจัง ศึกชิงบัลลังก์ก็มา
อืมมีความแบบนั้นนะ Kingdom ที่เป็นซีรีส์ซอมบี้อ่ะอืม เขาเรียกว่าขลุ่ยใช่ไหมแค่ขลุ่ยมันเป่าตรงไม่เหรอวะ
ขลุ่ยขลุ่ย
อันเนี้ย
ขลุ่ยอะไรก็เรียกขลุ่ย
มันขลุ่ยเหมือนกันเนาะ นี่ก็เล่นใหญ่มาใช่
จริง
นี่ดูถ้าเกิดได้แสดงจริงบนเวทีใหญ่นั้นจริงน่าจะแบบใหญ่กว่านี้
ใช่ไหม
ให้ความแบบจอมยุทธสาวจีนปะ พวกหนังกำลังภายในอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ก็ถึงจะบอกศึกชิงบัลลังก์
อืม ใช่แต่สวยทุกคนเลยอ่ะ
เหมือนเขา mix เพลงใหม่ด้วยปะ
ใช่นิดนึงน่าจะใส่บีทใหม่ๆเนาะ
คือรู้สึกถึง รู้สึกถึง traditional instrument ในนั้นอะ
เออเออใช่มันมีเครื่องแบบเครื่องดีดสีตีเป่าบางอันที่แบบ
ที่แบบเป็นเครื่องดนตรีโบราณอะ
อืม ใช่
แบบเสียงปี่เสียงอะไรอะเมื่อกี้
โอ้อืม
โอ้ แต่เหมือนเวทีเขาเล็กหน่อยเนาะ
ใช่ผมเลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นอีกเวทีหนึ่งเพราะว่าแผ่นข้างหลังมันต้องมีสองชั้นนะที่เราดูกันนะ
อืม เนี่ยได้ยินปะ
อืม ชุดสวยนะเอาจริง
จริงเรียบเรียบแต่ว่าแบบ
ชุดแนวนินจาเออทรงพลังอ่ะ
เออ ไม่ makeup ด้วย
เออใช่อู้
ได้ยินเสียง
อืม
ได้ยินเสียงมันเข้ามาเลยอ่ะ
ใช่ อุ้ยเนี่ยมีมี stage ด้านหลังด้วยอะคนละเวทีกัน
ไม่มันเป็นหลุมมันเป็นหลุมแบบแล้วแบบเป็น
ใช่หลุมมันก็มีข้างหลังอีกไงแต่อันนั้นไม่มีไง
ใช่ไง
อืมแสดงว่าคนละเวทีเลยชัดเจนเลย
คนละเวทีแต่เหมือนเวทีเนี้ยเล็กกว่า
อืม
ดูจากสเกลอะเนาะโอ้ยสวยจัง
ใช่ หมายถึง makeup ใช่ปะ
อืม
อุ้ยเขาเรียกอะไรนะปิ่นปักผมปะ
ปิ่นปักผมเท่ว่ะ
เออ น้องคนนี้ชื่อโอลิเวีย
อืม
ชื่อเท่มากเลย
โอ้
<laughs>
ชอบ
เธอจีนมากฉันชอบ
มัน มันมีความเป็น element ของการเต้นรำแบบโบราณ
อืมอืมนักสู้อืมอืม
อืม
โอ้โห
เราจะไปสุดที่ตรงไหนก่อนจริงจังมาก
เนี่ยคิดดูถ้าเกิดได้โชว์เต็มเหมือนเวทีจริงอาจจะมีหลายฉากที่เออเราอาจจะเขาที่เขาตัดออกก็ได้นะที่เราไม่รู้อ่ะ
บนเวที stage ใหญ่ๆใช่ เหนื่อย
อืม
หอบแล้ว แต่นี่ก็มีคนดูนี่
ก็มีแต่เราเลยไม่รู้ว่ามันคนละเซตกันแน่ๆเลย
อืม
โอ้ ชอบความควันฟ้าอะเนี่ยอยู่ข้างหน้าสโมกเออ
เออใช่ไหมเขียวเขียว ว้าว
เนี่ยเลยคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่ติดเออถ้าได้โชว์ตัวนั้นที่มันเหมือนมีเอฟเฟกต์แล้วก็มีพวก
จะได้โชว์ ฟีดเลยนะ
dynamic mechanic อะไรพวกนั้นด้วยอันน่าจะมีอย่างอื่นที่เราได้เห็นแบบความแบบปังกว่านี้แน่ๆเลยอะ
คือความความพิสดารของเวทีอันใหญ่อะเนาะ
เออใช่ที่มันสามารถทำได้ต่ออ่ะ
คิดว่าน่าจะแบบน่าจะทำให้แบบมีลูกเล่นได้ได้ได้เล่นหลายๆอย่างแต่ว่าเอาจริงๆชอบนะโชว์นี้
ใช่ แค่นี้ก็โอเคแล้วอะ
โชว์นี้คือแบบดีอะคือคือเราเห็นถึงความเขาเรียกว่าอะไรน้อง
ใช่ เต็มที่อ่ะ
น้องน้องเต็มที่น้องท้าทายศักยภาพสังเกตว่าแบบมีมี
อืม อืม
combo หลาย combo ที่เราก็ไม่คิดว่าน้องจะทำแบบตีลังกากับหลังอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูเป็นเด็กผู้หญิงลูกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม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  ใช่ซึ่งมาด้วยกันด้วยไง
เออแบบมีความแบบผาดโผนแล้วแบบโอ้
ใช่ปะ
ไม่ธรรมดานะจ๊ะอะไรอย่างงี้เออเสียงสูงไปอีกสูงไปเรื่อย
เฮ้ย ซึ่งพอเราจะไปดูแบบ fancam ด้วยการ full cam ใช่ป่ะเนี่ยพอดูยอดวิวใช่ป่ะตึ๊ดนี่นี่นี่ก็ไม่น้อยนะ
ๆอืม
อืมเห็นป่ะ
มาทีหลัง
ใช่เราไปดูด้วยกันเลยครับ อืม
เนี่ย เปิดตัว intro ดีมากอ่ะ
อืม อืม อืม
เจ๋งโคตรอ่ะ
เนี่ยมันดูแบบ
มันมันเป็นสเกลเหมือน
อืม
performance ในงานประกาศรางวัลนะสำหรับเรานะ
อ่ะ เหมือนพวกละครเวทีอ่ะแนวนั้นอะ
ใหญ่แบบนั้นเลยอ่ะ
แล้วลายเต้นเขาก็สวยอยู่แล้วด้วยนะวงเนี้ยอื่ม
ใช คือเรารู้สึกว่า costume มันส่งมากเลยอะคือทุกคนใส่เหมือนกันแล้วมันดูทรงพลังแล้วสีที่เลือกใช้อ่ะ
ใช่ อืม ใช่ ดำแดงอ่ะ
อืม
โอ้
<laughs> ได้ยินเสียงแบบกลีบพัดลงเข้ามาในไมค์เลยอะ
อืม
แรงแล้วฟรึบ
คือแบบเฮ้ยชอบนะพัดพวกเนี้ย
ดีไซน์ ดีไซน์สวยมาก
อืม อือหือ เนี่ยฉากดู
เนี่ยคือแบบ
อือหือ
คมอ่ะ
อืม อุ้ยชอบไฟส่องสีอะเพิ่งสังเกต
เออว่ะ
เออ
บอกแล้วมันคือมันคือการต่อสู้
อืมใช่ โอ้โหฉากนี้เมื่อกี้สวยมาก
เอฟเฟกต์สวยมากจริงวับวับ
อืม แต่ถ้าฉากนี้สมมติพระราชวังแบบมีไฟพุ่งไฟม่องไฟไหม้นิดนึงอะโอ้โหเออกำลังปะทุอ่ะใช่
กำลังแบบ สู้รบอ่ะกำลังสู้รบอ่ะ คือถ้าโชว์นี้ได้ได้โชว์บน
อืม
stage ใหญ่มันก็น่าจะเป็นโช่ว์ที่ได้รับการพูดถึงเยอะมากเลยนะเพราะว่าแบบแม่งเอาจริงๆมันโคตรเจ๋งเลยอะ
ใช อืม ถูก เนี่ยดูฉากจบยังท่านั่งท่านั่งแบบโซนจบยังแบบ
สวยแบบแบบใหญ่คือ
ใช่
ทรงพลังใหญ่โต
ใจ อืม
แล้วแบบ ด้วย ส่ง message ได้แบบ
มันส่ง ชัดเจนนะเออแต่ก่อน
ตะโกนอะตะโกน
<laughs> ว่ามีก่อนนะ paint the town อะไรแบบเนี้ย
เอ อตะโกนอะชอบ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 มาก
โอ้ชอบว่า ลุ้นเลยว่ารอบต่อไปอย่างที่บอกว่าเขาจะได้กลับมาแสดงแล้วแหละ
เขายังคงเป็นลูกสาวในดวงใจของฉัน
ไม่นับแม่เนาะไม่นับแม่
อันนั้นแม่แม่อยู่บนหิ้ง
เออ นะครับผมยังไงก็ให้กำลัง ใจลูน่าด้วยนะครับว่าเขาจะกลับมาแล้วอย่างที่บอกแต่อย่างที่บอกเขาก็เสียคะแนนรอบแรกไปแล้วก็ลุ้นรอบต่อๆไปแล้วกันว่าเขาจะสามารถเก็บได้แค่ไหนอืม
ไม่เป็นไรนะ คือ คือเอาโอเคการการแข่งขันเนาะคะแนนก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นแต่แต่สำหรับเราเรามองว่าความสำเร็จหมายถึงว่า
อืม มันไม่ได้มาจากคะแนนอย่างเดียวเออ
achievement น่ะมันคือการที่คนดูเราชอบแล้วพูดถึงแล้วมันเป็น
อืม ใช่
แล้วมันเป็นสิ่งที่คนจดจำเราได้
อืมอืม
as a performance นี้โอ้ performance นี้ของวงนี้เป็นที่จดจำเป็นที่พูดถึงอันเนี้ยเราว่าก็
คุ้มค่า
ก็คุ้มค่าที่ลงทุนลงแรงทำแล้วอืม
ใช่ ครับยังไงก็อย่างที่บอกก็คอยติดตามให้กำลังใจแล้วก็เชียร์วงที่ผ่านมาแล้วด้วยฮะวงหกวงตรงนี้ให้ดูแล้วก็รอบต่อไปอย่างที่บอกคือรอบของ
หกวง
cover แล้วนะฮะเราจะมาลุ้นกันว่าวงไหน cover ของอะไร
มันไม่มี ไม่ยอม spoil
เดี๋ยวเราจะไปให้ดูครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย